มาต่อกันจากคลิปที่แล้วครับ อาจจะเบิ่งใช้เวลาหลายนาทีครับ แต่จริงๆแล้วนี่ก็เป็นการเว้าแบบย่อๆสุดแล้วนะครับถ้าเกิดว่าจะเว้าโดยละเอียดเนี่ยต้องใช้เวลาหลายชั่วโมงครับ เช่นเรื่องของการค้ำประกันครับ มันจะมีบทบัญญัติของกฎหมายว่าด้วย การหลุดพ้นของผู้ค้ำครับก็จะมีหลายกรณีการยกข้อต่อสู้ของลูกหนี้เพื่อปฏิเสธการชำระหนี้ของเจ้าหนี้ครับก็จะมีหลายกรณีเช่นกันครับ แต่ถ้าเกิดจะเว้าโดยละเอียดมันใช้เวลาหลายชั่วโมงครับ ในช่องทางนี้อยากจะมาเล่าสู่กันฟังให้เห็นภาพในชั้นกระบวนการพิจารณาเกิดขึ้นเนื่องจากว่ามี หนี้ตัวนี้เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็การบังคับคดีจะเป็นอย่างไรสำคัญอยู่กระบวนการในการบังคับคดี เพราะนั้นแล้วก็ขออนุญาตเว้ารวบรัดตัดตอนครับ มาถึงในชั้นฟ้องครับ การยื่นฟ้องต่อศาลครับ หลายคนอาจจะเคยได้ยินคำว่าต้องเสียค่าขึ้นศาลแม่นบ่ครับ ค่าขึ้นศาลนี่เป็นค่าธรรมเนียมในการที่จะ ยื่น คำร้องต่อศาลครับ เพิ่นก็จะเบิ่งว่า เสียตาม สิทธิตามสิ่งที่เจ้าหนี้เรียกร้องเคินว่าทุนทรัพย์นะครับร้อยร้อยละสองครับ ร้อยละสองแต่ว่าคดีจะบ่เกินค่าธรรมเนียมศาลจะบ่เกิน สองแสน ครับบ่เกิน สองแสน ยกเว้นถ้าเกิดว่าทุนทรัพย์ห้าสิบล้านขึ้นไปจะสูงกว่าห้าสิบล้านนี่ก็จะเกิดก็จะเสียอีก ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับตามท้ายตารางปวิแพ่งครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับถ้าเกิดว่าเจ้าหนี้ผู้เป็นเจ้าหนี้ครับบ่สามารถที่จะเสียค่าธรรมเนียมศาลได้ครับก็มีข้อยกเว้นว่าสามารถไปยื่นคำร้องต่อศาลขอยกเว้นค่าธรรมเนียมศาลได้ครับศาลท่านจะพิจารณาว่าอ๋อเจ้าหนี้มีความสามารถที่จะ เสียค่าขึ้นศาลได้บ่ถ้าเกิดบ่มีถ้าเกิดในช่วงนั้นครับอาจจะบ่พร้อมหรือว่าทรัพย์สินบ่พอครับศาลท่านก็อาจจะมีการยกเว้นค่าธรรมเนียมศาลหรืออาจจะลดค่าธรรมเนียมศาลให้ได้ครับในช่องทางนี้นะครับ บ่แม่นว่ากระบวนการยุติธรรมจะต้องสำหรับคนมีเงินเท่านั้นครับ คนบ่มีเงินนะครับก็มีช่องทางที่จะใช้สิทธิ์ทางศาลได้กระบวนการยุติธรรมเขาเปิดโอกาสให้เสมอครับเพียงแต่ว่าเขาอาจจะบ่รู้ครับอ่าเมื่อมา เมื่อมาถึงขั้นตอนการยื่นฟ้องต่อศาลแล้วมันจะมีฝ่ายหนึ่งเกินว่าโจทก์ฝ่ายหนึ่งเป็นจำเลยครับ ผมนี่ก็เป็นจำเลยเพราะผมถูกฟ้องครับมันเป็นเกินว่า pattern ของศาลอ่า pattern ของศาลว่าเมื่อยื่นฟ้องปุ๊บคนฟ้องคนที่ยื่นฟ้องก็จะมีเป็นโจทก์อ่าคนถูกฟ้องเป็นจำเลยบ่ได้บ่ได้หมายความว่าจำเลยนี่จะจะเป็นคนคนบ่ดีจำเลยจะเป็นคนอ่าคนผิดหรือว่าจำเลยจะเป็นคนอ่า จำเลยสังคมนะ ส่วนมากคำถามว่าเจ้าเป็นโจทก์หรือเป็นจำเลยอันเป็นเป็นอันนั้นนะเป็นคนถูกฟ้องนะคือมีความอยากอายว่าว่าเจ้าของเป็นจำเลยครับอันนี้บ่ต้องอายครับมันเป็นสิ่งที่กฎหมายเพิ่นกำหนดไว้ในกฎหมายว่าฝ่ายหนึ่งเป็นโจทก์ฝ่ายหนึ่งเป็นจำเลยครับส่วนจะผิดบ่ผิดจังใดก็ก็ว่ากันไปในกระบวนการพิจารณานะครับจำเลย แม้ว่าศาลจะตัดสินให้เป็นผู้ต้องชำระหนี้ก็บ่ได้หมายความว่าจะผิดเสมอไปนะครับ เพียงแต่ว่า กระบวนการพิจารณาเอกสารหลักฐานมันชี้ไปในทางนั้นครับ ผู้ที่เพิ่นตัดสินเพิ่นก็ต้องตัดสินไปตาม พยานหลักฐานก็ว่ากันไป อ่ามาถึงเรื่องของเฮาต่อโอ้สามนาทีแล้ว <laughs> อีกสิ่งหนึ่งครับก่อนที่จะจบคลิปนี้ไปสิ่งสำคัญคือว่าเรื่องอายุความกับเรื่องระยะเวลาในการบังคับคดีเป็นคนละส่วนกันครับเฮาจะเห็นในข่าวนะเพิ่นบอกว่าเอ๊ เป็นหนี้กันมาตั้งสิบกว่าปีแล้วหัวก็มาบังคับคดีนะครับ ระยะเวลาในการบังคับคดีนะครับเกิดขึ้นเมื่อศาลมีคำพิพากษาแล้วครับ สิทธิในการบังคับคดีสิบปีตั้งแต่ศาลมีคำพิพากษานะครับ แต่กำหนด อายุความครับเป็นระยะเวลาที่เจ้าหนี้จะต้องไปยื่นฟ้องต่อศาลภายในกำหนดนะครับเป็นคนละส่วนกันเดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาขยายให้ฟังนะครับ ในเรื่องนี้ครับที่เราเล่าสู่ฟังอาจใช้เวลาโดนจักหน่อยครับแต่ว่าหวังว่า เชื่อว่าจะเป็นประโยชน์กับหลายๆคนที่อาจจะมีโอกาสได้เป็นทั้งเจ้าหนี้ได้เป็นทั้งลูกหนี้เดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวคลิปหน้ามาเล่าสู่ฟังคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม